ถ่ายทำกัน
ถ่ายทำบ่ครับ
นี่นะครับ ทีมงานเชฟ เชฟกระทะเหล็ก
เชฟจากเมืองชัยครับ
เชฟนะครับ สุดยอดเลยทีเดียว เมนูอะไรครับ
ลาบเป็ดครับ
ฮะ
ลาบเป็ดครับ
ลาบเป็ด โอ้ บ่ คือสิได้กินลาบเป็ดทำไม ใช่ล่ะ สร้างใหม่เฮ็ดหยัง
สร้างใหม่
โอ้ ของวัดด้วยนี่
อันนี้อัน นักศึกษาจีนเอามาฝาก เจ้าว่าเฮ็ดบ่เป็น เจ้าว่าแม่นหยัง
หม่าล่าดิตัวนี้ครับ
เจ้าว่ามันเขาเอามาใส่
หม่าล่านี่
หม้อต้มแม่นบ่
แม่นครับ
เออ เฮ็ดบ่
ต้มใส่เป็ดนี่เหรอ
เอาอันนี้อันปิ้งเลยนี่เด้อ
ครับผม โอ้ ปลา
ส้มปลา
ส้มปลา นี่ว่าส้มปลา
มึงก็ลอกแต่หนังก่อน
ปลาจากเมืองจีน
เนี่ย
ส้มปลาน่ะ
เดี๋ยวเนื้อกูเอาออกเอง
ปิ้งเลยบ่ครับ
ปิ้งเลย
เอาไปจัดการ
ฟันมือกูตรงนี้ หมกใส่ใบตอง
โอ้ย เดี๋ยวแบบนี้ฟันบ่เข้าเนาะ แม่นบ่
ร้องพอดีแล้วไปหาเคี้ยยานัง
มีบ่ครับ
ฮะ มี
เคี้ยยานัง
ไป สิพาไปหา
ก่อนครับ
เออ
อยากได้หยังบอกจานเด้อ
อยากได้หยังบอกก็ได้
จักละ ย่างอ้อมสวนแล้วมันต้องมีแหล้วเนาะ
พริกแห้งนี่บ่ครับ พริกแห้ง
ความนี่บ่ต้องลอกบ่หรือว่าลอก
บ่ลอกก็ได้แล้วแต่
เออ ไปเลย
เยี่ยม เยี่ยม ตามหาเรื่อยบ่พออะ
เนี่ย
อยากได้หยัง
รถบ้าน
นี่เพื่อนระวัง
ทาดารถบ้าน
อันนี้เอาออกมาได้ไหม
มีครบคัน
อาจารย์นอนในนี้เลยบ่ครับ
นอนทั้ง
เฮ้ย อย่าว่าครับ
นี่อาจารย์ถ่ายคลิปลงนี่ประกอบขึ้นได้เลยนี่
โอ้ โคตรเท่ เห็นเบิดหลายบ่ครับอาจารย์
ก็หลายหมื่นอยู่
นี่สายนั้นก็ได้เด้เหนียว
มีเครื่องสายมาอยู่เด้อ
นะ
นอนบ่มื้อนี้
ไม่
นอนบ่
นี่เลย ไปทำหาเกียง
ทำ เสียงก็มี มีดก็มี สับเขาว่าขวานก็มีเด้
เป็ดเฒ่านะครับ เฒ่า
โอ้ มันโตก็เฮ็ดเก่งเนาะ เก่งเลย
มันเป็นแต่ผมมากันดูเลยเนี่ยครับ
เออ มาเลย ยามวันเสาร์จังซี่ล่ะ มา
ให้ไปอยู่หอซื่อๆ
ตื่นสายเที่ยงเลยที่บ่ได้เฮ็ดหยัง
มาเรียนมาพักผ่อนเฮาบ่สอนดอกเฮา อันมันมาพักผ่อนเนาะมาพักผ่อนเนาะบ่แม่นมันมา
มาครับอาจารย์ผมสิสอบคีย์บอร์ดครับ
โอ้เศร้าเศร้าเศร้า
ผมเอาฮอตคีย์บอร์ดมาสอบ
ผมเอาคีย์บอร์ดมาสอบนี่ครับ
อันนี้
ซอนมีฟาซอนครับ
กินเป็นบ่นี่ต้มมะทั่วได้นี่
หวานบ่ครับคือว่าบ่เป็นหวานครับ
บ่ได้ใส่น้ำตาล
โอ้ยไม่ย่ำหมดซะเครื่องนึงนี่กินบ่เบิดตัว
เป็นแต่ฟักเลยสอง
อาหารมังสวิรัติ
บ่อันนั้นมึงก็
ถั่วเหลือง
ลวกน้ำเลยเดี๋ยวไปเฮ็ดเดี๋ยวกูเฮ็ด
กินแน่
ต้มถั่วเหลืองใส่เกลือ
บ่ใส่หยังได้ต้มใส่น้ำ
นู่
จากธรรมศาสตร์ครับ
ธรรมชาติ
สะออนสะออนบรรยากาศ
ต้มเป็ดบ่ไหมมื้อนี้
ต้มเป็ดลาบเป็ดตำบักหุ่งไข่เจียว
มุดตัวบ่เอาเรามานำเนาะ
เอาอย่าง
อะไรครับ
ได้แล้ว
โอ้ยสาวแผ่นว่ะ
สาวแพนบ่ครับ
เอาแฟนบ่ไปเฮ็ดดังอยู่
โอ้
มันไปเฮ็ดจัง
ดูได้อีกเนาะ
เราเอาปืนพ่นแล้ว ฟังเด้
เป็นง่าย
เพิ่นไปเฮ็ดดัง
เออไปสิ
เฮ็ดจังไดวะขึ้นหน่วยใหญ่แท้
โอ้ยกับผ้าเครื่องขึ้น
กูกำลังสิพาแล้ว
มันก็ประกอบเถอะแล้วเนี่ย
เฮ็ดเอาดูอีสานก่อน
โอ้เตรียมฮอดกระติกมาก่อน
โอ้น้ำแข็ง
ล่างแล้วปกติ
พอแล้วครับ
อันนั้นอยู่หั่น
ธรรมชาติ
มาสู่
เออ
ล้างแหน่
ข้างในมันไม่ธรรมชาติดิก่อนหน้านั้น
ตัดแล้ว
ปัดแล้วด้วย
พอล้างแล้ว
ปัดซื้อบ่ได้ล้างเลย
ไม่คิดมันอยากลำบากขนาดที่ผมเดียว
เฮ็ดรถเฮาก็เฮ็ดบ่เป็นเฮาอาศัยขาย
เสือเนาะครับมันยังไงเฮ็ดยังไงเนาะครับ
ในบ้านคุณมามันเกิดได้กินอีก
มีคนกันนี่
ต้มเป็ดครับ
เนี่ย ข้าบ่
ใช้เรียบร้อยแล้ว
แต่ไม่ยังกับหายางเก็บเอาหรือไม่
โอ้ลง
รุดไม่มีน้ำใช่ไหม
ไปล้าง
ไปล้างตอนนี้แหละมันย่อยลงเนื้อแล้วนี่
รอเลย
ยังนี่
อ๋อมีเครื่องไหนพร้อม
ข้อกองอะไร
มี
เอาเครื่องในออกก่อน
ออกก่อนแล้วเนาะไปล้างก่อนบ่มีเครื่องไหน
ยี่มาก็จะไปหายางตัดไปไผ่เลยนี่
เด็กนับสิลงทับพ่อมึงเลยผู้เดียว มีแต่ล่ำ5 บาท
โอ้ยตัวสิจุกปานนั้นเลยบอกพี่
โอ้ยล่ำหน่อยได้ป่ะ
เอาไว้
กูก็บ่ได้เอาใหญ่ปานนั้นแหน่ซ่อมา
เอาดีวะ
ดีอยู่
อ้าวมีดจากลมสักเลย
โอ้ยมึงลงซอยมึงไงมึงไปตัด
อยู่ใช้ภูมิบ่ได้
อันนี้ต้มหรือยัง
กูก็ตัดมาได้ที่เอิ้นกูพระเจ้าบ่เอา บ่รอบ่รอ เอาเอิ้นกูพระเจ้าบ่
เดี๋ยวบ้านดีเป็ดแตกไส้อ่ะ
เอา
ว้าขี่มันเลย
ดูว่า ดีแล้วดีเดียว
ว่ามันมีแต่โตมันมีเครื่องในมีอย่างทุกอย่างไหม
มีเครื่องในมาผม
เอาบ่นึกว่ามีแต่สื่อเครื่องในมายังเหรอ
เออ
เอาก็ดีจังวะ
เครื่องในผม
มันพ่อมันหนักเนาะ
อืม
โลหนึ่งบ่
จะบาท
240กว่าบาท
ถือกวนหนีเลย
ถือก็ไกลอีกแม่นี่
บอสถือก็ไทยพูด
ทำไมคุณสนับสนุนนายห้างครับทำไมคุณไม่ซื้อกับชาวบ้านครับ
มันบ่มีใคร
เออสนับสนุนมา
อาจารย์เสียไปใส่ อาจารย์เสียไปใส่
ไม่ดูเด้
บ่เฮาถ่ายทำอยู่เฮาเบิ่งมุมกล้องอยู่
โอ้
ผมเห็นนี่ผมอยากฝาก ขันมาหาอะไรอยู่ใกล้ปานนี้เนี่ย ผมโอ้ยผมเศร้าอยู่เลยเนี่ย
นะครับรู้ครับ
อัน
มันบ่ไกลได้ไหมคันเข้ามา
เลื่อยกับมีดเนี่ย
นะครับ
ไปเลือก เป็น เยอะเลยไปเลือกเลยไม่ไพ่
เรื่อยเอา
ใช่ครับมันเข้ามาทางอันโตโยต้านี่ได้ไหมครับ
เฮ้ยมุ้เจ้ามาทางไหน
ผมไปตลาดน้ำพองก่อนครับมาทางเลยครับ
โอ้มุ้เจ้าไปบนอ่ะ
อ้อมมันก็อ้อมมา
โอ้ยไปไกลโพด
อาจารย์ซอยเช่ามาครับจากหลังหนึ่ง
เอาแม่
ไก่ปานนี้ที่เที่ยวไปบ่
โอ้ยกูเที่ยวเอาดอก
เสาหลังหนึงแถมหลังหนึง
ไม่
แถมปลาหนึ่งอ่ะ แถมปลาหนึ่ง
บ้านนี้ดีมีผีแน่นอนสิ
เอาพ่อใครได้แบบเขาที่มานั่งโง่ซื่อ
มันอะไรศิลปะ
นั่นด้วย เอาจะได้มีหมู่
อาจารย์กับไทยอาจารย์กับมันดีบ่ครับไทยที่เสือ
นี่เจอกับไปร้านแคมปิ้งนั่นเจอกับแม่นี่
อันนี้เป็นล้านบ่ครับโคราชกันบ่ครับ
ร้านแคมปิ้งกับน้ำเกลือนน้ำหยังเสียน้ำมือสวนน้ำมือ
อาจารย์ก็ไปพร้อมบ้านเลยบ่ครับ
ไปยังที่เดียว เอาไปท่านเอาของร่วมเบิด
ความฝันไม่ไหวเด็กผมเลยนี่ ตอนนี้ไงล่ะ
เอาเดี๋ยว
ลมเลิกละ
เอาวะ
โอ้โห
ไปต่อเด้
หาอะไรมาห้อย เครื่องในกัน
ติดรถบ้านเนาะนอนใส่ก็ได้
บ่ต้องห้อยดอกมันหลายอยู่ไหมเศร้าเอา
ฮะ
เที่ยกูซื้อเครื่องในมาอีก
อยู่ว่ะ
วานบ่มี
รับสามสองอันสามอัน ไม่ต้องแย่ง
เออลืมตัดใบตองมาเนาะใบตองอยู่หลังบ้านมั้ง
ไม่เอาอะไรครับ
เออ ผมอยากได้จังไปเอา
เขาเห็นเมนูยัง หมาล่า หมาล่า
ย่างหัวเป็ดใส่มาล่า
อย่างหัวเป็ดใส่มาล่ะ